เรารอข้างนอก1 ชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยแต่ ทุกอย่างไม่จบลง ครั้งแรกของการกินข้าวปลาไหลเว้ยเราต้องเลือกที่มันสุดจริงๆ
กินให้อร่อยที่สุดเหรอ
เปล่ารอนานที่สุด สวัสดีค่ะจูจูจู
สวัสดีครับพบกับเราสองคน
อีกแล้วค่ะ
กับที่ นาโกย่า
อีกแล้วครับท่านนุ้ยค่ะ
ต้นครับเรากำลังจะไปไหนกันครับ
เขาบอกว่ามานาโกย่าเนี่ยสิ่งที่ห้ามพลาดเลยคือการกินข้าวหน้าปลาไหลเว้ย
กินข้าวหน้าปลาไหล
ใช่กินข้าวหน้าปลาไหลซึ่งเดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังแต่ตอนนี้คือจะเพิ่งบอกก่อนว่ามันเป็นการกินข้าวหน้าปลาไหลครั้งแรกของนุ้ยแต่ของต้นต้นกินบ่อยต้นชอบกินมาก
ชอบปลาไหลตรงที่ว่าเรากินเข้าไปแล้วเราจะได้ลื่นไหล
จ้าจับไม่ติดเลยจ้าที่โกหกไว้อ๋อบอกก่อนว่าการเดินทาง ให้นั่งรถไฟสายสีม่วงมาลงเทนโมโช
เทนโมโช
ใช่แล้วออกประตู3ค่ะ หมุนหาอะไรนั่นน่ะ พี่ต้นหมุนหาแผนที่
หาแผนที่
ร้านที่เราจะไปเนี่ยค่ะชื่อว่าร้าน Atsuta Horaiken เป็นร้านที่เปิดมา นานมากๆเขาบอกเป็นร้านในตำนานเลยทีเดียวเปิดมาตั้งแต่ปี 1873 เปิดก่อนนุ้ยก่อนโหเป็น30 กว่าปีอะ Oh my god ไปไหนไปไหน แล้วเมื่อกี้บอกไปทางนี้ ชัวร์ตลอดเลยเราอ่ะ
ชัวร์
อันนี้ชัวร์แล้วนะ
ชัวร์
<laughs> เราคิดว่าเราน่าจะถึงแล้วค่ะร้านนี้แน่เลย เพราะว่า กลิ่นรุนแรงมาก โอ้ยคิวยาวอ่ะต้องรอนานแค่ไหนเนี่ย ถ้ามาถึงร้านแล้วก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ประวัติแห่งตำนานเราคงต้องบอกก่อนว่า
เราต้องรอนานๆ
ร้านนี้ รอนานมากรอนานมากถ้าไม่ booking มาคน booking เราก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะเราเป็นพวกสายเดินตรงอยู่แล้วอะ
คือ เอาง่ายๆว่าเนี่ยหน้าร้านมีคนคอยอยู่แค่ประมาณสัก3 คิวเห็นจะได้
เที่ยงครึ่งอ๋อไม่นานไม่นานชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงหนึ่ง
นานเหรอ
นาน
ก็เนี่ยมันไม่ถึงชั่วโมงก็ได้ตอนนี้มันเที่ยง30ใช่ป่ะเราได้กินตอน บ่ายโมง 20ก็บอกให้กลับมาตอน บ่ายโมง 20เมื่อกี้เขาจดอะไรให้เราปะไม่มี
ไม่มี
เขารู้ใช่ไหมว่าเราชื่อนุ้ย
ใช่
แต่เขาเขียนภาษาญี่ปุ่นนะ
นั่นแหละมิส
มินุ้ย
ใช่
โอเคมีรถจอดรอหน้าร้านด้วยอ่ะแล้วก็แบบมีคนมายืนรอคิวอ่ะ เราจะบอกให้ว่าทำไมเราถึงต้องมา
ทำไมต้องตะแคงคอคุย
เรากำลังเหนียดร่มอยู่
เนียดล่ม
ร้านนี้นะมันชื่อว่าร้านอสึโฮเรนเป็นสาขาเมนสาขาหลักซึ่งประวัติมันยาวนานนาน
เป็นสาขาที่อยู่ใกล้เมน <laughs> แถวนี้มีวัดด้วยเหรอ
โอ้ ยค่ะ ความลับอ๋อฉันต้องเล่นใช่ไหมจริงว่าแถวนี้มีวัดด้วยเหรอ
<laughs>
อ่ะกลับมาสู่ตำนานของเรานะคะเขาบอกว่าตำนานของสูตรของร้านเนี้ยมีตั้งแต่ปี 1873 100 กว่าปีอ่ะ
โอ้โห
แต่เขาคงไม่เปิดมา100กว่าปีหรือเปล่า
เขาคงไม่ย่างมา100 กว่าปีแล้วหรอกมั้ง
140 ปีอ่ะเขาว่ากันอย่างนั้นอ่ะ
ปลาไหลที่เรากินนี่อายุ140 ปีเลย <laughs> มันคือสูตริอ๋อนึกว่าปลาไหลอายุยืน
ไม่ใช่สิมันคือสูตรส นอกจากเขาจะแบบมีตำนานแล้วเขายังต้องรอนานเขาบอกว่าข้าวหน้าปลาไหลของสูตรของนาโกย่า
เอ้ยนาโกย่า
อ๋อร้านนี้นะมันเปิดตอน 11:30 นนะคะทุกคนแล้วก็มันเปิด2รอบเปิด 11:30 นจนถึงบ่าย 2แล้วก็หยุดไปแล้วก็ไปเปิด 4:30 นจนถึง สองทุ่มครึ่ง มันหยุดวันพุธและทุกวันพฤหัสบดีที่2ของเดือน ละเอียดไหม ข้าวหน้าปลาไหลของนาโกย่าเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวหน้าปลาไหลสูตรฮิตสึมะบุโชผิด <laughs> ข้าวหน้าปลาฮิซึมะบุชิ
บูชิเหรอ
ถูกแล้วแหละคงถูกอ่ะไม่ถูกก็ไปขึ้น title subtitle เอาแล้วกันนะว่ามันใช่หรือเปล่า นั่นแหละประมาณนั้นเขาบอกว่าเนื้อปลาเนี่ยต้องหนาประมาณ1 เซนอยู่บนข้าวอยู่ใน
หนากว่านั้นไม่ได้เหรอน่าจะอร่อยนะ
ไม่รู้อ่ะมันอาจจะเป็นสูตรของเขาที่แบบว่าให้น้ำซอสเข้าไปในน้ำซอสเขาจะเป็นน้ำซอสโชยุเหล้าแล้วก็เหล้าหวานอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
อืม
เสิร์ฟในถ้วยไม้เท่านั้น
แต่ว่าต้องกินคู่กับเหล้า
ไม่ใช่มันเป็นซอสที่ราดบนตัวปลา
ไม่ก็ข้าวหน้าปลาไหลต้องกินกับเหล้า ไอ้อะไรของเขาสาเก
เหล้าโชยุ
อะไรอย่างงี้ไหม
โชยุคือเหล้าปะ
ไม่ใช่
เมื่อกี้ตอนแรกเรางงใช่ไหมว่าเขาจะรู้ได้ไงว่าเขานัดเราไว้ตอน บ่ายโมง 20
อ๋อเออใช่
แล้วตอนนี้เรารู้ยัง
เราก็ยังไม่รู้หรอกแต่ถ้าที่คาดเดาเมื่อกี้อะเขาเรียกคิวที่มาตอนเที่ยง40
ใช่ก็คือตอนนี้ถึงคิวเที่ยง40แล้วเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนป้ายไว้แบบนี้เดี๋ยวให้ดูตอนนี้เขาโชว์ป้ายเที่ยง40คือพวกรอบเที่ยง40เนี่ยจะได้เข้าไปรอข้างใน รอขั้นต่ำอย่างน้อย60นาที รู้ไหมว่าทำไมที่นี่ถึงอร่อย
เพราะที่นี่มีการตำที่นานมาก
ไม่ใช่เว้ย
ใช่
เคล็ดลับง่ายๆเลยที่จะทำให้คนรู้สึกว่าอร่อยนั่นก็คือการที่เขาต้องรออะไรนานๆและเขาหิวมากๆแม่งตอนนั้นกินอะไรก็อร่อยปะ
แปลว่าบ้านเราก็มีเยอะนะ <laughs> ร้านที่รอนานๆแล้วไม่อร่อยอ่ะ
<laughs> เอาเหรอ จะร้องเพลงเดี๋ยวพี่คี
ผิดคีโถ
ฉันยัง <laughs> พี่คีแล้ว
แล้วพอเข้าไปกินเสร็จก็ต้องร้องอีก
ฉันยังต้องรอเธอมาเสิร์ฟอีกนานไหม
มันได้กินนะได้กินช่วยอยู่แล้ว
ได้กินเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งอะไรนะเครปป้าเฉยก็เครปป้าเฉยเถอะ
เออ
อันนี้เราไม่ได้โม้นะเราพามาดูว่าคนเยอะขนาดไหนดูดิ ในไทยเธอเคยรออะไรนานขนาดนี้ไหมค่ะตอนถึงคิวทุกคนก็จะมายืนรอคิวตัวเองเนาะแล้วก็รอรับ
ป้าย
ป้ายบอกว่าเราถึงรอบแล้ว เรารอข้างนอก1 ชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยแต่ ทุกอย่างไม่จบลง เรายังต้องมานั่งรอข้างในก่อนอีกโอ้ my god นะคะ ถึงคิวเราแล้วค่ะ เราก็เดินตามมาเขาจะไปเรียกชื่อ โอเค thank you.
ได้โต๊ะแล้ว
ได้โต๊ะแล้วเขาจะไปเรียกชื่อแล้วเขาก็จะพาเข้ามา เขาจะเมนูภาษาอังกฤษมาให้เรา ถ้าเมนูที่โต๊ะอ่ะมันจะเป็นเมนูญี่ปุ่นเนาะ
ญี่ปุ่น
ซึ่งเมนูยอดฮิตก็คืออันนี้ค่ะ Hitsumabushi
อืม
อันเนี้ยเป็นเมนูต้นตำรับของร้านนี้แล้วก็ของนาโกย่า สูตรน้ำซอสเขาที่นุ้ยบอกว่ามัน140กว่าปีอ่ะ คือลักษณะนี้มันมี2ราคา 3,600 กับ 5,100 ก็คือง่ายๆอ่ะ 1,100 กับ 1,500
โอ้ย1,000เลยอย่างนั้นนะ ไป1,500โทษ พูดแบบไม่คิดเลย1,000ไปเลย
1,500แพงกว่าเธอ1,100 เอาอันเล็กพี่ต้นนะเอาอันเล็กก็พอเผื่อเขากินไม่ได้เขาไม่เคยกินข้าวปลาไหลมาก่อนนะเว้ยได้ถ้างั้นเอาอันนี้ทู
อืม อืม
เรายืนรอข้างหน้าเต็มๆประมาณ1ชั่วโมงเข้ามาด้านในเมื่อกี้10นาทีและตอนนี้กำลังรอสั่งอาหารอยู่ใจไม่เด็ดใจไม่แข็งไม่ได้สั่งนะคะได้สั่งแล้วได้สั่งแล้ว มาถึงปุ๊บเขาก็จะเอาชาร้อน ผ้าเช็ดมือ บางคนเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ให้เช็ดมือก่อนกินนะเขาให้ตั้งไว้แล้วก็ให้บีบๆเวลาเหมือนแบบเวลาเรากินอะไรแล้วเลอะ
อ๋อ
แล้วก็แบบมันเช็ดเบาๆ
เช็ดเบา
แต่เวลาเรามาคลี่เลยจ้าแต่เราก็ไม่รู้ว่าวิธีไหนคือวิธีที่ถูกนะ เริ่มต้นด้วยสาเกนุ้ยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสั่งสาเก สาเกเมื่อกี้ชุดละเท่าไหร่
ๆ1,000 เยนก็ได้อยู่นะคล้ายๆโชจูที่เราไปกินแต่ว่ามันผสมมีกลิ่นแปลกๆมาหน่อยข้าวหมัก
เหรอ
อืมแล้วก็ไม่ได้แบบขมคอเหมือนบ้านเราอ่ะ
ตอนนี้มาแล้วนะคะ มันจะมาเป็นเซตแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือน้ำซุป เครื่องเคียง แล้วก็มีสาหร่ายกับต้นหอม อันเนี้ย นี่เป็นน้ำชา และนี่คือปลาไหลจ้า ที่เรามารอ กว่าอาหารจะมาก็ 20 นาที ก็รวมแล้วเบ็ดเสร็จตอนนี้ชั่วโมงครึ่ง นุ้ยจำชื่อไม้มันไม่ได้นะ แต่มันเป็นแบบไม้ที่เขาเอาไว้ใส่ข้าวโดยเฉพาะ จะมีเฉพาะที่นี่อะไรประมาณเนี้ย แต่งแบบนี้เลย ตักใส่ถ้วย ส่วนแรกที่เราจะลองกินจะเป็นแบบนี้ วิธีการกินของเขานะ เขาบอกว่าให้แบ่งข้าวออกเป็น3ส่วนหรือ4ส่วน โดยส่วนแรกให้เรากินเป็นธรรมดาธรรมดาก่อน ส่วนที่2ก็ให้ใส่เครื่องเคียงที่เขาให้มาเหมือนพวก สาหร่ายกับต้นหอม ส่วนที่3ให้ใส่น้ำชา แต่ถ้าเราแบ่งเป็น4ส่วน ส่วนที่4ก็กินตามแบบที่เราชอบอะไรเงี้ย ก็คือสุดๆแล้วก็คือ3แบบไง แบบธรรมดาแบบใส่เครื่องเคียงแล้วก็ใส่น้ำชา เดี๋ยวเราจะเริ่มกินแล้วนะ ครั้งแรกของการกินข้าวปลาไหลเว้ย เราต้องเลือกที่มันสุดจริงๆ
กินให้อร่อยที่สุดเหรอ
เปล่า รอนานที่สุด โถมุกเธอไกลมากเลยอะ <laughs> เรากลัวปลาไหลมาก
ร้อน
ถ้าปลาไหลเมืองไทยนะ ญี่ปุ่นเราก็ไม่เคยสั่งเลย การจะกินทั้งที มันต้องกินให้สุด นุ้ยกินก่อนนะ เดี๋ยวพี่ต้นค่อยกินนะ ข้อเสียของการที่ไม่เคยกินมาก่อนเราไม่รู้ว่ามันเทียบกับร้านอื่นแล้วมันจะเป็นยังไงวะต้น
เราอร่อยเราหรือไม่อร่อยเราก็ไม่
อร่อย
เออ
คือเนี่ยคืออร่อยแต่ถ้าเทียบกับร้านอื่นเราไม่รู้เพราะเราไม่เคยกิน กินปลาอย่างเดียวนะ แล้วปลาเขาอะ มันราดด้วยซอสใช่ไหมซอสที่สูตร140 ปีอะ บวกกับ
สูตรที่ทำมานาน140 ปีนี่เรากำลังกินปลาไหลตัวที่140 ปี
มันเล่นมุกนี้50 รอบเลยทุกคน ใช่ค่ะพี่ต้นตามนั้นเลยค่ะ
มีหกนี่ร้องเลยนะ
แพงมากข้าวหน้าปลาไหลถ้วยละ100อ่ะเอ้ยถ้วยละ1,000อ่ะต้น
ต้องใส่น้ำชาด้วยไหม
ไม่คำแรกกินธรรมดาก่อนค่ะถ้วยแรก ถ้วยเขาจานแรกอะซอสเยอะมากเลยอะ
อร่อยอ่ะมันอยู่ที่เนื้อปลาเนื้อปลาอร่อยมาก
ซอส140 ปีละ
ซอสมันน้อยของเขาอะ
ของเขาความแรกมันอยู่ที่ว่าเขาราดซอสมาของเขาว่าเยอะมากเลยอะ
อืมเท่าที่ลองกินข้าวหน้าปลาไหลมาที่นี่อร่อยสุดละ
จ้ะ เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่มันมีร้านหลายร้านแต่ร้านนี้ร้านเนี้ยดังสุดรอนานสุดแล้วก็แพงสุดแต่เขาบอกว่ามากินแล้วจะคุ้มที่สุด ถือว่าเป็นที่สุดของทุกร้านที่เคยกินมาปะ
อืม หนังหนึ่งมีความรู้สึกแบบ
หนังมันมีสัมผัสนะมีความกรอบ
มันมีมันมีความ
ต่อไปนุ้ยจะกินแบบที่สองนะคะ เอาทำไมส่วนนี้ปลามันน้อยอ่ะ ก็ใส่ในส่วนแรกไปหมดแล้ว ในส่วนแรกปลาโคตรเยอะเลยอ่ะเขาให้ใส่เครื่องปรุงพวกนี้ที่เขาให้มา ใส่ไป ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าเขาให้กินกับวาซาบิด้วยอ่ะแต่นุ้ยกินวาซาบิไม่เป็นอ่ะ กินยากขนาดนี้ไม่น่าจะอ้วนนะ มันก็อร่อยสำหรับคนที่ชอบเติมนะเหมือนนุ้ยแต่พอเติมปุ๊บอะทำให้ของพวกนี้มันมาบดบังรสชาติความอร่อยของน้ำซอสอะ ลืมไปเลยว่านี่คือปลาไหลที่เป็นตัวเหมือนงู ปกติแค่เห็นก็กระโดดแล้ว แอบจะกินแบบที่สองแล้วใช่ไหม
ต้องใส่นี่หมดเลย
แล้วแต่
อืมเราใส่ทุกอย่างเลย รวมกันหมดเลย ก็อร่อยแบบนึงนะ
แต่มันจะกลบกลิ่นน้ำซอส
มันจะกลบทุกอย่างเลย มันจะแบบว่า
เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสาหร่ายกลิ่นมันแรงกับ
กลิ่นมันแรง
หอมใหญ่ด้วยอีต้นหอมด้วย
อืมแล้วก็เจอวาซาบิ คือกินแบบ ไม่ใส่อะไรอร่อยสุด
แบบที่สามให้เราใส่นะ
อย่าใส่เยอะไหม
จริงเหรอ
คือถ้าใส่เยอะมันก็เลนเป็นข้าวต้มไหม
เออว่ะลืม เออเละๆหน่อยอ่ะมันเหมือนข้าวต้มเลยว่ะเออ เอ้ยเขาอาจจะไปให้ตั้งใจให้เรากินเหมือนข้าวต้มก็ได้นะ เรากินยังไงเราไม่มีช้อนอ่ะต้น มันก็จะจืดๆอ่ะเราว่า แบบอันแรกอ่ะอร่อยสุดอ่ะ แบบอันที่ไม่ใส่อะไรเลยอ่ะอร่อยมาก
ขาวเชียวไม่มีซอสเซิร์ชอะไรเลยเนี่ย
เออไม่ของพี่ต้นขาววะ
แล้วดูถ้วยนี้
ของนุ้ยแน่นด้วยซอสดำปีเลย
ลำเอียงอ่ะ ทำไมลำเอียงกับเราอย่างนี้
ค่าใช้จ่ายสำหรับอาหารมื้อเที่ยง
ข้าวน้ำปลาไหล 8,300 เยน
โอเค กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ตรงนี้นะ 8,300 เยน
ได้เมื่อกี้เราได้มา2ใบเนาะใบหนึ่งต้องมาติดรองเท้าเอาไว้
ใช่ใบเดียวก็เก็บไว้ตอนมารองเท้าก็เอามาคืน
เนี่ยรองเท้าก็จะติดเบอร์อย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยร้านสวยนะ ร้านแบบแนวโบราณเลยเนาะ มีธงฟ้า โอ้ my god นี่ค่ะร้านสวย ทุกคนตอนนี้แดดออกแล้ว
เกี่ยวอะไรกันเอาสรุปร้าน
สรุปร้านเหรอ
โอเคครับสำหรับร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรนะ
พี่ต้นไม่น่าถามเลยจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เป็นชื่อร้านปลาไหลแล้วกันนะครับ
ร้านปลาไหล อัตสึโฮเลง
พรุ่งนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกโอเค
โอเคชื่อร้านอะไรก็เราบอกไปตั้งแต่ต้นสรุปนะคะสำหรับร้านนี้นุ้ยว่ามันก็รอนานไปหน่อยแต่มันก็ยังคุ้มค่าอยู่มาลอง
รสชาติโอเคครับ
สำหรับพี่ต้นพี่ต้นจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างสำหรับนุ้ยเป็นการกินครั้งแรกนุ้ยรู้สึกโอเค
แตกต่างมากครับจานหนึ่งเนี่ยเต็มเลยอีกจานหนึ่งไม่มีเลยขาวเดียวไม่มีซอสเซิร์ชอะไรเลยเนี่ย
ของพี่ต้นขาวอะ
ให้ดูถ้วยนี้
โอ้ยแน่นด้วยซอสดำปีเลย
ลำเอียงอ่ะ
แต่มันเกิดข้อผิดพลาดตรงที่ว่าของนุ้ยน้ำซอสเยอะมากแล้วอร่อยมากแล้วของพี่ต้นน่ะน้ำซอสน้อยมันแห้งๆอ่ะ
ซอสไม่มีมีแต่ซอสข้างบนเฉยๆแล้วข้างล่างมันเป็นข้าวเฉย
นั่นแหละแต่นุ้ยก็ยังรู้สึกว่าของนุ้ยนุ้ยกินครั้งแรกนุ้ย happy นะเนื้อปลาไหลมันไม่มีกลิ่นไม่เหม็นไม่คาวไม่รู้สึกขยะแขยงแต่อย่างใด
สำหรับคลิปนี้โอเคเราจบกันเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยว่าเราจะพาไปไหนกันอีกครับขอบคุณครับ